อัปเดตวงเงินลดหย่อนภาษีกองทุนรวมปี 2568 1. กองทุน RMF ลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน 30% ของเงินได้พึงประเมิน ไม่เกิน 500,000 บาท ทั้งนี้ต้องรวมกับ Provident Fund กบข ประกันชีวิตแบบบำนาญ และกองทุนสงเคราะห์ครู 2. ไทย ESG สามารถลดหย่อนได้สูงสุด 30% ของเงินได้พึงประเมิน หรือไม่เกิน 300,000 บาท โดยไม่ต้องนำไปรวมลดหย่อนกับกลุ่มเกษียณอื่นๆ 3. ไทย ESGX สำหรับเงินที่ซื้อใหม่ในปีนี้ สามารถลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน 30% ของเงินได้พึงประเมิน หรือไม่เกิน 300,000 บาท โดยไม่ต้องนำมารวมกับกลุ่มเกษียณอื่นๆ ทั้งนี้ต้องลงทุนภายใน 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2568 นี้ 4. ไทย ESGX สำหรับการสับเปลี่ยนกองทุน LTF เข้ามา ลดหย่อนได้สูงสุด 500,000 บาท ทั้งนี้ไม่ต้องนำมารวมกับวงเงินลดหย่อนของกลุ่มเกษียณอื่นๆ โดยในปีนี้ลดหย่อนได้ไม่เกิน 300,000 บาท ส่วน 200,000 ที่เหลือสามารถลดหย่อนได้ในปีถัดไปปีละ 50,000 บาท ดังนั้นก็สามารถลดหย่อน 50,000 บาทต่อเนื่องไปได้อีก 4 ปี ทั้งนี้ต้องสับเปลี่ยนเข้ามาในกองทุนไทย ESG ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายนนี้ สรุปแล้วรวมกองทุนลดหย่อนภาษีวงเงินสูงสุดในปี 2568 นี้ก็คือ 1,400,000 บาท ปรึกษาวางแผนภาษีกองทุนลดหย่อนภาษีทักเลยนะคะ